ชื่นใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมอยู่ในช่วงนั้น จากไอโซวอของคุณชาย เอ๊ะ อู้ได้ถามอะไรสิ่งที่ควรถามหมดหรือยัง
ที่พ่อสมสมชายเล่าก็คือว่า คือดู เฟซบุ๊ก แล้วพ่อสมชายก็ขนโฟมกันมา ผมก็เห็นโฟมไปไหนเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลย เขาเรียกว่าภาษาผมที่ว่าเกิดแรงบันดาลใจเนาะ <laughs> คือเห็นโฟมโอ้โหโฟมขนาดใหญ่ แล้วก็เห็นภาพคุณแม่กับเด็กที่ทำแพไม้ไผ่อะไรเงี้ยครับ วันนั้นเลยก็สเก็ต ทำแพประตูมน แล้วก็ส่งให้จอยนะ จอยดีใจมาก จอยบอกว่าโอ้ เกิดอะไรขึ้นแบบคุณแม่ไม่ได้บอกอะไรเงี้ยครับ มันเป็นความคิดสเก็ตแล้วก็ส่งมาให้จอย แล้วจอยบอกว่ามันเป็นวันสำคัญขององค์ตาราเลยล่ะ วันนี้เป็นวันที่อะไรผมก็จำไม่ได้ครับ
อืม
วันนั้นเลยครับสเก็ตเสร็จทำบ่ายรู้สึกบ่ายก็ส่งเห็นพ่อใจโพสตอนเช้า นี่ครับประตูมนลอยน้ำ
อืม
ครับ ก็เกิดจากตั้งแต่ตอนนั้นมาช่วยดูงานก่อสร้างครับ แล้วก็แล้วก็จบก็หายไปสักพักหนึ่งแล้วมาอีกครั้งก็ตอนที่คุณแม่ทำธรรมสมครับ ก็เป็นช่วงที่สองที่กลับมา ครับ
ก็มีผลงานอยู่กับเสถียรธรรมสถานเยอะ ตึกธรรมสมนะคะ ก็จะมีอิฐที่เป็นเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นลายเซ็นของอาจารย์น้องสมเลยนะคะ แล้วโอกาสในการที่ทำงานใหญ่คือเนี่ยค่ะ ตารามหากถูเกิดขึ้นยังไงคะ
ก็ ตอนที่จริงๆก็ได้รู้ทราบเรื่องคุณแม่มาที่แก่งกระจานมาสักปีสักปีแล้วล่ะครับ ก็ เปิ้ลก็ กลับไปก็จะเล่าให้ฟังว่าคุณแม่ถามถึงนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็เฉยเฉย เฉยเฉยๆไม่ใช่อะไรก็คิดว่าคือผมเองเนี่ยถ้าเกี่ยวกับธรรมะ จะคิดเสมอว่าถ้ามันมีหน้าที่ผมเป็นผมมีหน้าที่ผมก็จะได้ทำก็คิดแค่นั้น ถ้ายังไม่ถึงผมก็คงผมคงไม่มีหน้าที่ แล้วก็ โควิดพอดีนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้ทำอะไร ก็เลยบอกเปิ้ลว่าเราไปดูคุณแม่ที่ว่าคุณแม่มีอะไรจะให้ผมช่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ไม่กี่ชั่วโมงก็ขับรถไปหาคุณแม่ แล้ววันนั้นคุณแม่ก็พาเดินพาดูทั้งหมดของที่นี่ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคุณแม่มีความคิดยังไงกับที่นี่ นะครับ แล้วก็